Valfaris นั้นว่าด้วยเรื่องราวของดวงดาวในชื่อเดียวกันที่ตั้งอยู่ณจักรวาลอันไกลโพ้น ยานลำหนึ่งได้เดินทางมาถึงที่นั่นพร้อมกับตัวเอกของเกมอย่างทีเรียนครับ เอ ไอ ที่ปรึกษาของเขาปลุกให้พระเอกคนนี้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับรายงานว่าเธอตรวจพบสัญญาณสิ่งมีชีวิตที่อยู่อีกไม่ไกล และเรากำลังจะลงจอดแล้ว เป้าหมายของพระเอกก็คือการมาเยือนดาวบ้านเกิดเพื่อตามหาวรอลพ่อของตนเองด้วยเหตุผลบางอย่างครับ แต่ว่าที่แน่ๆถ้าฟังจากคำพูดของเขาความสัมพันธ์ของทั้งสองคงจะไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ทว่าก่อนจะได้เคลียร์กับพ่อ Valfaris ก็เต็มไปด้วยอันตรายศัตรูที่พร้อมจะสังหารเราเมื่อแรกเห็น สภาพของดาวที่เละเทะกับดักต่างๆ รวมทั้งบอสอีกมากมายที่รอเราอยู่ครับ ทีเรียนจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ไปด้วยจิตใจที่กล้าหาญกับเพลงเมทัลที่คอยปลุกใจเราอยู่ตลอดเวลา และนี่ก็คือเรื่องราวของเกมเกมนี้ ที่ผู้เล่นจะต้องออกสำรวจเพื่อค้นหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นเองครับ เอาเรามาพูดถึงระบบการเล่นกันบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมเล่นเกมนี้ไปจนถึงบอสตัวสุดท้ายแล้วนะ แต่ว่ายังเอาชนะไม่ได้ ซึ่งระยะเวลาที่ใช้เล่นทั้งหมดก็ปาเข้าไปเกือบ สิบ ชั่วโมง ด้วยราคาที่ซื้อมาช่วง Mid Year Sale เพียงแค่ร้อยกว่าบาทก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ Valfaris นั้นเป็นเกมที่พัฒนาโดย Steel Mantis ค่ายเดียวกับ Slain Back from Hell นั่นทำให้ Art Direction กับระบบการเล่นขั้นพื้นฐานนั้นถือว่าใกล้เคียงกันเลยครับ ทั้งนี้ Valfaris ก็พัฒนาต่อยอดระบบการเล่นหลายๆอย่างให้มีมิติมากขึ้น ซึ่งผมขอเล่าเป็นภาพรวมไปเลยก็แล้วกันครับ gameplay จะวางอยู่บนพื้นฐานของ Action Side Scroller ที่ผสมผสานทั้งการโจมตีระยะประชิด และการยิงจากระยะไกล ทีเรียนจะมีอาวุธทั้งดาบและปืน รวมทั้งอาวุธพิเศษชนิดที่ สาม ที่ต้องใช้ค่าพลัง Energy ที่เป็นแถบสีฟ้าด้านซ้ายบนของจอในการใช้ การควบคุมพื้นฐานจึงเป็นการรวมกันของการโจมตี การกระโดด หรือว่าการก้มเพื่อหลบศัตรูครับ skill กางโล่ป้องกันที่ต้องใช้ค่าพลัง Energy ซึ่งถ้าเรากดได้พอดี การป้องกันก็จะเปลี่ยนมาเป็นการแช่กระสุนของศัตรูไว้ที่โล่แล้วก็ยิงกลับไปได้ด้วย หรือว่าถ้าศัตรูโจมตีด้วยอาวุธระยะประชิดก็จะเป็นการสะท้อน damage กลับไปอย่างรุนแรง ทีนี้ค่าพลัง Energy ยังสามารถเติมได้ด้วยการโจมตีระยะประชิดเท่านั้นด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นภาคบังคับที่เราจะต้องทั้งยิงทั้งฟันนั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆผมเป็นสายโจมตีระยะใกล้อยู่แล้ว แบบนี้ก็เข้าทางเลย ระบบการเล่นที่เพิ่มเข้ามาในเกมนี้ยังมีไอเทมผลึกสีเขียวที่เรียกว่า Resurrection Idol ฟังก์ชันของมันมี สาม วัตถุประสงค์ที่สามารถเอาไปใช้ได้ครับ ข้อแรกก็คือการ unlock จุด checkpoint ทำให้ทุกครั้งที่ตายเราจะได้ไม่ต้องเดินไกล ส่วนข้อที่ สอง มันเป็นเหมือนการวัดใจคนเล่นด้วยเงื่อนไขที่ว่า ถ้าเราสะสม Resurrection Idol ไว้ในตัวมากเท่าไหร่จำนวนเลือดกับจำนวน Energy จะมากขึ้น นั้นทำให้เรามีโอกาสรอดเมื่อต้องสู้กับศัตรูยากๆได้ดีกว่าเดิม แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าคุณผู้ชมพลาดและเกิดตายขึ้นมาก็ต้องวิ่งกันไกลหน่อยนั่นเอง และการเอาไปใช้งานในแบบสุดท้ายก็คือเมื่อจบด่าน ถ้าเรามี Resurrection Idol เหลือ ผู้เล่นก็สามารถเอาไอเทมชนิดนี้ไปแลกเป็น Blood Metal เพื่อเอามาอัปเกรดอาวุธทั้ง สาม ชนิดของเราได้เช่นกัน ตัวเลือกในการพัฒนาตัวละครจึงมีหลักๆอยู่ สาม แบบนะครับ ทีนี้ด้านของอาวุธนั้นแบ่งออกเป็น primary weapon melee weapon และก็ประเภท destroyer ทางผู้พัฒนาเคลมว่าทั้งเกมจะมีอาวุธรวมกันมากถึง สิบเก้า แบบ ซึ่งเท่าที่ผมเล่นก็เยอะตามที่เขาว่าจริงๆครับ แต่ว่าปัญหาก็คือเราไม่มีทางที่จะอัพเลเวลอาวุธได้ครบทุกอันแน่นอน ส่งผลให้ทางที่ดีที่สุดก็คือเลือกอาวุธที่ชอบและอัพให้จบเป็นอันๆไปจะดีที่สุด เนื่องจากด่านหลังๆก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ เลเวลของอาวุธก็จะมี สาม ระดับนะครับ โดยระดับสุดท้ายจะใช้ Blood Metal มากที่สุด แถมยังมีไอเทมพิเศษอีกอันมาช่วยอัพด้วยนั่นก็คือ Blood Valfaris ที่จะ drop ในช่วงครึ่งหลังของเกมครับ รายละเอียดเกี่ยวกับปืนทั้งสองประเภทนั้นเราจะเห็นได้ชัดจากกระสุนที่ยิงออกมาอยู่แล้วนะ แต่ที่ผมชอบก็คือ buff จากอาวุธระยะประชิดที่ช่วยเพิ่มสีสันกับแท็กติกในการเล่นได้ดี ดาบบางอันฟันแรงไม่มากนะครับ แต่ว่าสามารถเพิ่มการ drop energy ได้เยอะ ดาบบางอันก็ให้ผลตรงกันข้ามก็คือฟันแรง แต่ว่าถ้าใช้ฟาร์มพลังงานก็จะได้น้อยกว่า หรือดาบไฟที่เพิ่มโอกาสติด Burning Effect และขาแมงมุมอันนี้ที่ผมใช้บ่อยมากนั้นมีฟังก์ชันในการดูดเลือด ยิ่งถ้าเราอัพถึง rank สามก็จะดูดเลือดได้มากขึ้น แล้วก็ยังฟันแรงขึ้นอีกด้วย แต่ว่าข้อเสียก็มีนะครับ ก็คือมันไม่เท่เอาซะเลย ประสบการณ์ที่ได้จาก map ต่างๆ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ Secret Area ที่ซ่อนอยู่ในทุกๆด่าน ถ้าคุณผู้ชมสำรวจดีๆ ก็อาจจะได้อาวุธใหม่ ไม่ก็เป็นไอเทมที่เอามาใช้พัฒนาตัวละครตามที่ได้บอกไป ความหลากหลายของฉากก็มีทั้งด่านที่ต้องปีนเชือก บางด่านเน้นการหลบเลี่ยงกับดัก บางด่านก็มีช่วงที่ต้องหาทางกดสวิตช์เพื่อเปิดประตู หรือว่าการขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นต่อไปครับ ทางนี้ตัวแผนที่จะพาเราไปข้างหน้าเรื่อยๆ คุณผู้ชมที่ไม่ชอบแนว Metroidvania ก็ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้วางระบบแผนที่เอาไว้แบบนั้น คือจะพูดว่าถ้าไม่นับทางลับ Valfaris นั้นมีเส้นทางที่ล็อกให้เราไปอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวหลงเลยครับ Monster Design ก็ทำออกมาได้ดี และมอนบางตัวเราต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันด้วย ยกตัวอย่างเช่น monster อัศวินถือดาบตัวนี้เลยครับวันนี้จะสามารถใช้ดาบป้องกันการโจมตีได้เก่งมาก คือยิงยังไงก็ไม่เข้าแน่นอน ฉะนั้นเราจะต้องล่อให้มันขว้างดาบออกมา แล้วก็อาศัยช่วงที่มันไม่มีอาวุธในมือเข้าไปโจมตีครับ หรือว่าจะเป็น monster อสุรกายติดปืนพลาสมาตัวนี้ ความโหดของมันก็คือเข้าใกล้ไม่ได้ เพราะมันจะโจมตีระยะประชิดใส่เราได้ด้วย คือเข้าไปปุ๊บมีโอกาสโดนแน่ๆ ในขณะเดียวกันถ้ายืนห่างมันก็ยิงปืนพลาสมามาใส่ แถมยังมีวาร์ปมาอยู่ใกล้ๆเราได้อีก วิธีการรับมือกับมอนตัวนี้จึงต้องอาศัยทางต่างระดับเป็นตัวช่วยในการรับมือแบบนี้เลย นี่เป็นตัวอย่าง monster เพียงแค่ สอง ตัวจากอีกหลายแบบที่เราต้องสู้ด้วย ยังไม่นับบอสที่มีอีกหลายตัวด้วยเช่นกันนะครับ บอกเลยว่าสู้กันได้สะใจแน่นอน แต่ว่าก่อนจะไปกันต่อนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนของช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี โดยคุณสมบัติต่อแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยถ้าใช้ Code เดอะมูฟ ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ และ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก การ์ดจอ มอนิเตอร์ และก็อื่นๆอีกมากมาย โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม คุณผู้ชมได้สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้ Code ที เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ เจ็ด เพื่อเป็นส่วนลดได้นะครับ ยังไงก็ฝากเอาด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ Valfaris ยังมีจุดเด่นอีกอย่างที่ไม่พูดก็ไม่ได้นะครับนั่นก็คือเพลงประกอบที่สายเมทัลต้องชื่นชอบแน่นอนเรียกได้ว่านี่คือเกมสำหรับชาวเมทัลเลยก็ว่าได้ฉากสู้ที่ดุเดือดเลือดสาดแม้จะเป็น pixel art แต่ผมรับประกันความสะใจที่ได้จากเกมนี้ให้เลยครับยังไงก็ตามมันก็มีข้อสังเกตอยู่บ้างเหมือนกันนั่นก็คือผมรู้สึกว่าเกมมันแอบบูลลี่คนเล่นนิดหน่อยจุดแรกก็คือคุณผู้ชมจะรู้สึกได้เลยว่าบ่อยครั้งศัตรูเหมือนจะรู้ว่าเราจะวิ่งหรือว่ากระโดดไปทางไหนแล้วมันก็จะโจมตีไปดักหน้าเอาไว้ก่อนส่งผลให้การหยุดอยู่กับที่ก็มีประโยชน์ในหลากหลายสถานการณ์ครับจุดที่สองที่เรารู้สึกว่าเกมบูลลี่เราก็คือเกมนี้มีบอสให้สู้หลายตัวนะครับแต่ว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่มากหรือน้อยถ้าว่าเป็นฉากบอสตายบอสหลายๆตัวจะระเบิดใส่หน้าเราอีกระลอกนึงแต่ถ้าโดนเข้าแล้วเราตายตอนนั้นเป็นไงล่ะครับเล่นใหม่อีห่ากวนทีนมากคุณผู้ชมครับฉะนั้นถ้าจะเล่นเกมนี้ทำใจให้สบายๆแล้วค่อยมาเล่นกันนะ เอาละโดยสรุปแล้วในมุมมองของผม Valfaris อยู่ในเกมอินดี้คุณภาพสูงเกมหนึ่งที่น่าจะเหมาะกับผู้เล่นที่ชอบแนว shooting side-scroller ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย มี Art Direction ที่ดูดุๆหน่อย ผสมกับบทเพลงประกอบที่หนักหน่วง ฉะนั้นถ้าดูจบแล้วคิดว่าเกมนี้ใช่สำหรับคุณผู้ชมก็ลองหามาเล่นได้เลยครับ โดย Valfaris นั้นวางจำหน่ายให้กับทุกแพลตฟอร์มทั้ง พี ซี Nintendo Switch PlayStation และก็ Xbox และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดใน EXP วิดีโอนี้ครับ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ